ก็อยากจะหื้อ เฮาเฮียนเสร็จ รอบนี้เสร็จปุ๊บ เฮาก็ไปง่อมตี้บ้านเนาะ เซตทีมงานเลยเนอะ เซตทีมงานเลยเนาะครับเนาะ ปรึกษาผม ปรึกษาหมอนายได้เลยนะ จะไปไหนเนาะ ได้นะครับเนาะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะปาไป <laughs> อย่างอาจารย์สว่างว่าเนาะ เดี๋ยวจะปาไปชิงแชมป์เวียงนะ <laughs> นะครับ อันนี้ปาไปได้นะครับเนาะ ครับ นะครับเนาะ อันนี้นะครับ เป๋นความร่วมแรงร่วมใจ๋กั๋นของแต่ละบ้านนะครับเนาะ ก็คือว่าผมหันละบางท่านนี่บ่ฮู้จักกั๋นมาก่อนเลยนะครับเนาะ ผู้สูงอายุบางหมู่บ่ฮู้จักกั๋นมาเลย แต่ว่าเวลาเฮาแบ่งสีเนาะ เฮาจะแบ่งนับเลขเนาะ ต๋ามเรียงต๋ามนะครับเนาะ ก็คือว่าบ้านหมู่นึ่งอาจจะอยู่สีแดง สีหยัง บ่ได้ไปค่อนกั๋นเนาะ ก็คือจะทำหื้อทุกท่านได้ฮู้จักกั๋นนะครับเนาะ อันนี้นะครับเป๋นสิ่งตี้ดี แล้วส่วนเดี๋ยวถ้าจะมีรุ่นตี้สองเนาะ ผมก็จะเอาหมู่อี่ป้ออี่แม่เนี่ย จะผ่อกั๋นเนาะ ว่าใผเปิ้นมีความสามารถ เปิ้นนำได้เนาะ เฮาก็จะปาเปิ้นไปตวยนะครับเนาะ อันนี้นะครับ อาจจะเป๋นรุ่นตี้สองนะครับนะ อาจจะจัดในช่วงหน้าหนาวเนาะ รอบนี้นะ หน้าหนาวดีกว่านะครับเนาะ ครับ จะได้นะครับเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ ทุกๆ ท่านนะครับเนาะ ทุกๆ คนนะครับเนาะ ตี้ได้มามีส่วนร่วมในกิจกรรมของก๋านสร้างความเข้มแข็งของผู้สูงอายุ พิธีฮับเกียรติบัตรนะครับเนาะ ของผู้สูงอายุตำบลต้าผารุ่นตี้ 1 นะครับ จ๋ำไว้เลยนะครับเนาะ เฮาเป๋นรุ่นตี้ 1 นะครับ รุ่นตี้ 1 ปี๋ 2567 นะ รุ่นบุกเบิกนะครับเนาะ อันนี้นะครับเนาะ ก็ขอหื้อเป๋นความภาคภูมิใจ๋ของทุกท่านนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับเนาะ เดี๋ยวก่อนตี้ทุกท่านจะแยกย้ายกั๋นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมมีข้าวกล่องหื้อนะครับเนาะ มีข้าวกล่องแล้วก็เดี๋ยวนะครับเนาะ เรื่องของกรอบรูปนะครับเนาะ เรื่องของเกียรติบัตรของเฮาเนาะ ตี้นั่นนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ขอหื้อทุกท่านนะครับเนาะ ไปติดต่อตี้แม่เปิ้นเนาะ ไปจ่ายตังค์ตี้แม่เปิ้น ยามเปิ้นจะเยียะมาหื้อนะครับเนาะ อันนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวก็อยากจะหื้อเปิ้นมีรายจื้อไว้แล้วนะครับเนาะ ไอ้ทั้ง 44 ท่านนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จ่ายตังค์ ส่วนต่างนะผมจ่ายหื้อหมดละนะครับเนาะ นะครับ อี่ป้ออี่แม่ก็จ่ายคนละ 400 บาทนะครับเนาะ จะได้กรอบทั้งหมดสามกรอบนะครับเนาะ ก็คือหนึ่ง เป๋นกรอบรูปตี้ต๋อนตี้อี่ป้ออี่แม่ฮับนะครับเนาะ สอง กรอบตี้ถ่ายรวมนะครับเนาะ สาม แล้วก็กรอบของเกียรติบัตรนะครับเนาะ ครับ อันนี้จะชี้แจงให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับเนาะ แล้วต่อไปก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะ ตี้เข้าร่วมครับในกิจกรรมครั้งนี้นะครับเนาะ แต่เดี๋ยวเฮาจะมาปะกั๋นแหมเนาะ เฮายังบ่จากลากั๋นเตื้อนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณจัดนักครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ หมู่นักเรียนผู้สูงอายุก็ขอขอบคุณทางเทศบาล แล้วก็ขอบคุณวิทยากรทุกท่าน เฮามาจ้วยกั๋นร้องเพลงขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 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 กรุณาความรู้มาให้ พวกเราไม่มีอะไร พวกเราไม่มีอะไร นอกจากน้ำใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอขอบพระคุณยิ่ง ด้วยใจจริงที่กรุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนา ขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณ
ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ ตากล้องของเฮานะครับเนาะ ทั้งทางบ่อยแม่ตี้มาเปิ้นมาถ่ายให้นะครับ แล้วก็ทางเพจของคุณเด่น ยศลานะครับเนาะ ซึ่งอันนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเปิ้นจะเอาไปประชาสัมพันธ์หื้อ บ่ใจ้แค่จังหวัดน่านนะ ทั่วประเทศได้ฮับทราบเนาะว่า ตำบลต้าวังผาเฮามีแล้วนะ โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ เพจของเปิ้นจื้อหยังครับ อ่านดีครับ
จื้อเด่น ยศลาครับ
เดี๋ยวผมขอแนะนำนะครับ
อันในเพจจื้อเด่น ยศลาครับ แล้วก็ในช่องทางของยูทูบคือเด่น ชาแนลครับเนาะ แหมเพจนึ่งจะเป๋นเด่นแฟนเพจครับ มีสามช่องทางติดตามเนาะครับเนาะ
ชื่อภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
เป๋นภาษาไทยครับ เด่น ชาแนลจะเป๋นภาษาไทย จะเป๋นภาษาไทยหมดเลยครับผม ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับ ก็อยากจะฝากหื้อป้อแม่ไปกดติดตามเปิ้นเนาะ เฮาจะได้หันกิจกรรมของเฮา เพราะว่า